หัวจนตัวกลาง
เยอะนะ
โดดใจ
ไว้ลงกลอกนอกกลงเลย
ปลาไปเรียกกูไหม
ลงกลอกนอกกลงเลย
ตัวอันไหนก็ไม่ไปละ
ไอ้นู่นมันดำดาบป้อมงี้เลยนะ
อืม มีการพร้อมไหม
มาดิ ตีแปดต้นใต้มันตรง
นี่มาจานี่
ตี
ด้วยเล่นเลย
ตีเป็ดตีเป็ดต้นใต้ยกไป
แม่บุตรตำมาก็เองเลยเนาะ ไอ้ ว่าสูงว่าตำมาก็มึงเลยว่าไอ้นี่ก็สูงจัง
ก็นั่นว่าอะไร
ฮะ
นั่นว่าโอเคอะ
เว้ยลานมึงสูงมาเลยนะ
ลางเดียววันนี้เจ็บ
อืม
ไอ้นู่นก็ลางง่ามไอ้นี่ง่ามเลย
เออตะเกาเหมือนตะเกาเหมือนอาจารย์
เฮ้ยวันนั้นเราไปอยู่ที่เราไปเล่นที่ปล้องหมดแล้วลางมันจับวันนี้เห็นเนี่ยป้อมยัง
วันนี้ตะเกาเหมือนถึงเล่แบบไปเกี่ยงบอกว่ามันเหล็กตัวเลย
เปลี่ยนตัวได้ไหม ไม่ได้รูปตั้งให้เปลี่ยนตัว
ลืมปันปัตเตอร์แกคนเล่นเล่นทุก
เอาเล่นตัวละล้างไอ้ตัวดู
เล่นนะตัว ในกลุ่มฝากราคาแต่มึง
ได้นานหมดเลยก็อยู่นี่
ฝากราคาได้จ้ะ
นั่นแหละจ่ายใต้วิวอะไรจะกินบอกก็ใต้
เช่นดี
เรียกว่านี่รถไม่รถ
ให้ไม่กล้าเลย
เช่นไม่เดินหน้า มันวางดียังไง
ไม่รู้อยู่ไหนเลยเดี๋ยวอะไรของกู
ได้มั้งตัว
นัดตีแปดต้นเต้ยไปแล้วถึงจะบ้งอ่ะ ตั้นเนี่ยไม่ตั้นกูได้เอากูว่าเลย
ไม่รู้
ตีเวส
อยู่น้องกูนะ
ไม่รู้เออ
เรื่องตัววางของเราเป็น
เล่นเล่นเล่นตัวนู้นเลยตัวนู้นเลย
ไม่เอาก็มันดิกต่อ
ตัวนู้นก็ล้างหลาย
น้อยหน่อยหยิก
ชุบไปเลยหมด
เหนียวสุดๆตัวนู้น
เห็นว่าหยิกต่อหยิกต่อไอ้นี่มันไม่เดิน
โลกันรอเลย
ตัวนู้นหนำป้อมมาไม่ยังตัวนู้น
หน้าหรอก ไอ้นี่ไม่เดินหน้า
เอาว่าลันจองเล่อยู่วะ
ไอ้นี่ไม่เดินหน้าเลยว่ะ ยิงยังไปนี่
ผมว่าไหนวะพี่
มาเลยเลยมาโปรเดินหน้าตายก็วักเลยเดินหน้า
ได้นะ
ถือตึงๆไว้ไอ้พิม ไอ้เกลือมึงไม่ว่าแบบมึงเลยนะไอ้ฟิวนะ
นี่งัดกันนะนี่
ฮะ
น้องก็ไปไม่มาหรอกนะ
ไอ้นู้นไอ้ที่หัวก้าวนู่นไม่มา
เป็นลมเลยเหรอตาย ยิงหัวนักเกินเนี่ย
ไอ้นอน
เออ นะ แล้ว อะไรอ่ะ แค่นี้ใต้เดี๋ยวมาว่างอยู่
จุกกันได้หมดพอมือ
ตำมาก็ ตำไว้ละลุยเลยเองนะว่า แล้วทุกรู้อยู่ยังตำไว้นี่เลยไว้นี่ลอยยัง
อืมอันนี้จุงว่า
แต่หลังเดียวนะ
เอออยากรู้ว่าเลย
ลงไปหลังลอยว่าเลย
เออก็มึงรู้ว่าเลยมึงอยากรู้ว่าจะ
จุง
รู้ว่ามันจะอิดเลยอ่ะ
เย็นเหล่านี้วันนี้
ไม่เยี่ยเลย แล้วบอกเราหลังลายเหมือนอะไรอย่าง
อันนี้ยังธุรกิจ
ไอ้นี่กินพุงมึงอ่างเวลาพุงอย่างเลือวัวอีกเดียวนี่มันกิน เวลากินยาเลือวัวอะไรอีก กินมึงอ่างจริงกินจริงไงอย่างเงี้ยไอ้ มันก็ไปจัง380มา
เออ
บางนี่นะ400นะถึงไงเนี่ย
ได้เนี่ยวันนี้
มันทางเดียวแล้ว
ยิกคือนู้ปกติ
เฮ้ยว่าจิกรุ่น
แต่มันตื่นเต้นสนามเลยนะว่าเพิ่งมาวันเล็ก
ติดติดติดระดับอะไรไอ้นี่ก็เพิ่งมาวันเล็กเพิ่งมาระดับนี้วันเล็กกัน
เพิ่งมาว่าวันเล็ก เพราะมันระวังถงแล้วเนาะ โรงเรียนสนามโรงเรียน
ไม่ได้ก้าวลัวดิไอ้ชนปักพวดเล่
จนมาพ้นแล้ว นั้นเนี่ยแต่ว่าได้จนมาพ้นกับวันเล็ก
แต่ตัวมันยาวไอ้นี่นะไอ้เดไอ้ด้วย
ยาว ยาวเลย
เอ้า
นี่ยายอด
นี่ยืนรอบๆไปทำไรด้วย
โอ้ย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 
ว่าอาทิตย์ก็ได้ไอ้หยุดไปดิ
มันหมาที่ลมนู่นเรา
เอออันรู้อันนี้บัตรเปลือมันอยู่เต็มตรงที่
จุดตาตรงเนี้ยไม่ไปได้ที
มันเราหนังดีเป็นไหมมันไม่ไปได้ตาหนู
จุดตาตรงเนี้ยไม่ไปได้ที
อ๋อไอ้จนหัวยาวไอ้นู้นไอ้ก็จน
ไอ้เดินเจอได้หรือมั้ย เดินเจอได้หรือมั้ย แต่แกนิ้วมือได้หรือไม่ กลับไปจนว่า
เหยียดเยอะเลยตรงเขา วางเล่นน้อยนะไอเบียนะ
มือตื้อไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เปิด ไม่เวียน ไม่มีการโตข้างเลย
อย่าลากไปพิมพ์อ่ะ
ไม่เล่ไงมดก็มึงใจวันนี้ <laughs> มาจนนิ่งอะ
มาจนไปเป็นพี่มือเลย
ปกติรุ่นแบบเดียว
<laughs> ที่เดินหน้าเดินหน้าก้าลูกเดียว
เดินหน้าอัด
ไม่เลยก็
ดูเล่นกันมั่งเนี่ยโตคน ดี
ปวดดีไอ้นู่นก็ตาแต่ยิ้มไอ้นี่ก็ตาแต่ยิ้มกูเลยเนี่ย
เทื่อตึงๆไอ้พี่เดี๋ยวก็ได้ตีน
ถึงชั่วโมงได้
เนี่ยที่
วันนี้ถ้าโกรก็ไม่ไปมันไปตรงกลางไม่ไปเลย
เดี๋ยวมันล้มมันติดลมลาเดี๋ยว
ไม่ตรงกลางก็ไม่ไปเลย
มันไม่ปวดปวดจังนี้ทีนี้อันจากนั้นแต่อันนี้
เวียนก็ไม่เวียนจนแนวตรงนี้ไป ต่อยหน้าต่อยหลังกันต่อยมึง
ว่าทีนี้
เอออืม
อย่างวันนู้นเขาอีไปได้เสียอยู่นี่ไง
อืม
อยู่ว่าเว้ย
มันรู้ว่าเป็น
มึงก็ดีก็มาพี่
เนี่ยเขามันโชคเป็น เตะเกาะ เกาะกันไปดิ
ไอ้ควันมั้งไง
มันล้อมมันติดลมลาเลย
ตัวหล่น
มันไม่ติดเตกเลยเลย แต่คือมันต้มปักให้กิน แต่คือมันต้มปักให้กิน
กินจี
แล้วมันต้มปักให้กินเนี่ยขึ้น ย่ำเบื่อก็บอกต้มปัก อันกันนั้นมันรักแล้วแหละพุ่งอย่าเบิดเลยก็มัน เดี๋ยวตัวนี้กูว่างมันว่างวันกับไม่พุ่งไม่เต็มก่อน
เป็ด
หนาปักปวนโน้น
ไม่เชื่อนะเลย
เห็นเจอ
นี่ก็ว่างตัวอื่นแต่เกียร์นาน
ในโป๊ะก็ได้นี่โป๊ะไก่
กูรอดีรู้เห็นเหนื่อยเด้อ
ไอ้น้องไม่เดินหน้าเหมือนกันนะ
ไอ้นู้นไม่เดินอยู่แล้ว
ไอ้น้องไม่เดินหน้าไงนี่มันปกติเลย กวัดไปอยู่
อ๋อเดินหน้ากันเดินเดิน
เอาไอ้พี่เมาเอา
โตดหมดระวังกันมันโตกลาง
พอเดินก็เดินบนนะ
โตนักอันนี้
อ่ะกะเจียกเจียกระวังนะแต่เดี๋ยวเกี้ยว
มาลองกันใหญ่ว่าพี่
ลองแล้วเว้ย
ได้เลยเล่เปลือเลย
เอาแล้วเรื่องรอดเร็ว
ดึงไงพี่ดึงไปก่อน
จึงจึง บอกคุณตาจึงลูก จึง ว่าจึงมึงไม่เลี้ยงมันมั่งไอ้ด้วย อย่า
แต่ว่าวัวก็ไม่รู้วัวกูก็ไม่เข้าใจมัน วันแต่วัวอย่างเดียว
ว่าบินไม่ไหวไหมวะ
วัวไม่รู้มันตกเหนือมาเหยียดผมไม่มันแต่วัวอย่างเดียว
ปล่อยลาดโต๊ะโต๊ะวิบเลย
วิบ
เดี๋ยวว่าคำทำตากินนุ่มว่านจังเดี๋ยว
เนี่ยงัวจ้ะมึงอย่าเลี้ยงนี่งัวเหยียบมึง
วัว ก็ถ้าโตเรียกเอามาได้ไปตรงไหนเดียว
งัวเจียกมาดีเดี๋ยวโต๊ะงัวอีโต๊ะติดมึงแต่เดี๋ยวไอ้บิมดึงมาเอออยู่มาประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเวลามันโต๊ะกลางไม่ติดมึงมากัน
รุดไม่ตันกันแต่เดี๋ยว
เออ
อืม
อยากไปว่างเลยว่าหนู
<laughs> มาท่ากันตรงนี้นะ
ขนาดโต๊ะกลางเลยอย่าได้
นั่ง
เอ้ยไอ้บ้าเลยตัดตรงตัวนี้ฮะมึง
อยู่ตรงนี้เลยไปเลย
ในโรงแรม
แต่อันเบลอว่าโต๊ะติดตรงนี้นี่เละวัวอย่าไปยิ้มกับใครอยู่ เตื้อตึงๆอะไรบิมแต่เดี๋ยวมันก้าวนั่นลาว
นี่เราถ้าไม่จะตะเกียไม่ใต้ไม่ใต้เลยไหม นี่รู้เลยก็ตื่นไปตื่นได้น้องนะใช่ไหม มากองเออ
เต้ ไม่ดื้อรู้ตายดิ
วันนี้ถ้าเป็ดถึงมันขึ้นได้นะ
โอนเบี้ยก่อนเลยแล้วเสีย
โอนเบี้ยมันก็ได้นี่
เอ้ยตัวนี้แบบพวกว่าพวกแม่ผมได้เดือเดียว
แล้วเฮ้ยแล้วเซตมันมีบางที่ก็แบ่งติดเซตเป็นเซตที่อร่อยเลยมันนั่น เบี้ยที่ว่าปันผลกันมันมีเยอะ
กาวแต่โน่นถ้าหลับอย่างเดียว
แต่ผมได้เดือเดียวเดียว
ว่า เดี๋ยวนั้นจะได้เอามันแต่ มันไม่จนที่
น่าอะไร
ไปเดี๋ยว
ไอ้นุ้ยแคว้นี่แหละ ไอ้นี่ปลำจังเลยอย่างไรลูกลิกลูกลิกปลาวิชนอย่างไรนี่มันไอ้นี่ไม่กว่าได้
แต่กว่านั้นเว้นได้นะมันนะ
เออไอ้นี่ปลำจังเลยมึงเลยลูกลิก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 เวียดไหลเวียดว่า
มันขับมาเดินมากูว่างกู
อยู่รออยู่
นอนอยู่ได้ไหมอ่ะ
ตื้อดึงไอ้ตึงๆไอ้พี่อย่าไปอยู่นาน
นอนอยู่ได้ไหมอ่ะ ที่เป็ดหน้ากาไม่เดิน
นั่นน่ะปอนตาจีมันนี่จะมุ่งลาว่างวะ มันจะลืมนี่
ให้เพื่อนโตมั่งไง
อุ่นกันตัวมาเลย
เดิมปั้นเหมือนเจ๊ก็ไม่แหละ ผมเลือกปั้นก่อน ไอ้เอกไม่รู้มันเลือกกี่บาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว มึงงอก็ได้พี่มวยวิ่ง
พี่มทุ่มเชียงเลนมานี่นะเว้ย
ไอ้กว้างหรือไอ้โดดไป กูเล่ตื้อเจียก็ไม่โดนแหละกว้างแต่กูเล่ตรงนี้
นักเขีย
เบิร์นยิงก้าว
งั้นถ้าแม่มันว่าเนี่ยถ้าแม่ไม่เหยียกวันเตียงเลยมันมา ว่ามึงได้แล้วแรงตรวจรับจังวะ
เลยตัวรับลงเกียร์เลย
โอ้โหบุงไงแต่ว่านี่กูเล่แหละ
มึงด่า วันมานี่ลาวมวยเหยียบมึงงั้น
แล้วมึงกะอยู่ตรงกลางกลางไง <laughs> แล้วไปอยู่ตีหัวกว้างทางหัวยัง
เดี๋ยวไอ้เล่มโม่ก็ไอ้มึงตื้อหลาวนะกูบอย
ฮัดได้รุ่นนี้จบ
เออฮัดเดี๋ยวไปตื้อตรงกลางหัวเลยตื้อกูแมนตื้ออยู่
เออ
มันก็ไว้ประเด็นนี่
มันเขาบันไม่ได้จิกบัตเตอร์ไม่ออก
เดี๋ยว
<laughs> ต้องเอาเบียร์ได้ไปเลย
ตัดไอ้พี่เวลาจิกมา
ป้าเบียร์จักเล่เบียร์กู
มีตัด
จิกบัตเตอร์ไม่ออก
ให้มีตัดเอาตัดใจต้องอัน
บางเกมันโกนมันป้าไปก็ตัดออกเลยตัดโกน
มันก่อนมันปลาเราเขาแล้ว เดี๋ยวบัตเตอร์
เก็บว่าไปจนไอ้ก้าวอย่างนี้ไปไม่เกดีมาบ้าน วางเด็ด
เก็บไปจนในมึงเอาไปนอนคอ
โอ้ยเราไปนอนคืนนั้นก่อนนี่ไปเลย
กำไดไม่เกเลยนี่บัตเตอร์
เหนื่อยมันวันต้มมัวมั้งไงมั้ง
หลังแต่งกันไอ้ด้วยนู่น <laughs> ไปดิ
ไม่จนเลยนะนู่น
ไม่หลงไม่จนหรือไม่เร่งเลย เนื้อประจำตัวนะครับ
ไม่ออก ไม่ออกวิจาเลย เก็บอาวุธ
เนี่ยบน ตัวไม่รู้มั้งอ่ะ มันอยู่ที่ตัวแบบนู้น
ว่างเล่เป็นรอยวนเลยยังไม่รู้เลยอาจจะหลุดเลย
ยี่เกตตัวเล่นจริงเลยใช่ไหม
นี่ก็กวนเขามันทมเฉียกลงน้ำมันเลยเพื่อนเพลอเพลอพลุงโดดตอมโดดไปทางเขาบอกไปจัด เพลอไปได้
นั่นกว่าลิโลนเดี๋ยวจะเอาตา เขาว่าเอาตา
ตอนเราคือมังงานมันก่อนเก๋จะเลยวะโอ้เดี๋ยวแล้ว
นั่นแหละวันนี้อ่ะก็อ้อเล็กว่า
จะเลยวะ
บ้าเล็กขึ้นเพิ่งวงกันดีมัน
หุ่นดีกันนะ บ้ารอบหลานเนี่ยนะ
นั่น
แล้วมันจบแบบป้อมๆวันนี้ แล้วมันจบแบบรถ
ก็ทุ่มบุญนี่ไม่ออกหรือกี่อย่างเลย
งั้นก็วางลมเลย
แฟนเปิดดีลม
เล่นเบื่อนี่ลม
วันตึงเสียแต่ร่องไว้เลย
<laughs> น่าเกลียด ไม้กวานไม่เล็กกันกันเราอ่ะงัวกับไม่ทำอะไรกัน
อ๋อ มันหนักว่างกำไรเท่าที่
วันนั้นนี้ก็เต็มแน่อี
มันปลาก็ว่างนี่โลก เนี่ยแต่เว้นก็จนอยู่วันปลา นี่ก็จนทุกวันวันปลา
จนวันไหนรอบนี้เหมือนกัน
เบอร์จันก็ไม่ป้าไป
19
ไม่เกี่ยวแล้วเรา
มาทุ่งจุดเบี้ยวเก๊กปีที่ทำลายได้
เอานอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เอา ไอ้ผมลาด
หน้าหลุดได้เลย
ไปหน้าต่อได้มั้งไงพี่คง
ไอ้ลางอะไรได้นี่เข่งเร่งพี่เลยว่าตัวนั้นเย็นแม่ดีจนหนูเลยว่าตาล้ำไม่
ไปหน้าต่อได้มั้ง
เปรตลางเปรตเปรตไปเลย หัวมาเหมือนไม้ตะปาเจ็ดลางหลักอร่อยสิ
เป็นต่อ
เป็นร่องเขานะ
เป็นรอง
ไอ้แหล่ทุกอย่างกันนะว่าต้องร้านเนี่ย
ป้อมเพื่อนละเรือกับตัวไป
อย่า
อยู่ช่วยเด้งไหม
เหมือนไม่ใจหัว
เออ
มาจ่ายหมื่นเดียว
กูต้องว่า 6,000เหยียดพอ
ใช่เลยเขามันเรือว่ามันบุบบุบกาบุบกาไปแล้ว
ไม่เคยโตราคาต้องร้านก็เพื่อน
หัวว่ากันแล้วจังหวะไม่ได้ตาตัวดำกันเรา
เดี๋ยวนู่นไอ้ดำมันไปกูเม้งไปยาบเหมือนเอง
อืม
แบบเข้าไปดู
ก็ปี
นึงเข้ายาวว่าลาววันนี้
เออตกมา แต่ไม่ตกนอกไหนก่อน
นี่วันนี้เลยไม่ลงน้ำมั้งเหรอวะ
<laughs>
โอ้
เจ้านายอาบน้ำไม่ได้ดีเดียว
ว่ายิงใหญ่ลวนกูตื้อให้ก็ได้ดีไหมเดี๋ยว
ไม่ไปไหนเลยกู
มันรู้กันแล้วว่าเกี่ยวพี่ว่าจะโกรธได้แล้ว
นี่ได้เบียร์กาเตื้อไงเลยทีน่ะ
โน่เปียนว่างนู้นแล้วก็โกเลยจริง
ก็ว่างหรือไม่วันนี้ทำยังไม่คนนี้เนาะจะมาไง
เคยมาเลย
เออแล้วดาวเป็นปกติเลยเลยโอ้ยว่างดี
บอกไอ้วัวก่อนเรา อยู่นี่เลย
พูดก็ไม่ได้ปั้นปลาปั้นเม็ดเลย
หืม
หลับไว้เอง
ฮะ
หลับไว้
ไหนวัวนอนอยู่เลยตื่นมาตื่นแล้วเยอะแว่บ้านนี้ เราเด็ด อยู่เว้นบางๆวะที่วางวัวอยู่เลย เออคนตกมา ไม่ยังกินลั่นตรงนั้นแต่เดี๋ยววัวไอ้ไม่ใช่ว่าไอ้ปัตตาลุงอะไรไม่รู้เลย เอาแต่เดี๋ยวจะมา โอเค
มันตั้มเปื่อนตัวเดียวอยู่วะ
ตีลังๆเด้อต่อไปนี้
เปื่อนเต้นตายแต่คน
ให้เปิดลำไปก่อนว่าตี ใช้หมุนเดียว
ลำไม่ไหวลำบัวข้าวบัวข้าว
เดี๋ยวตีเก้าลาวแหละกูตีแป๊กคนเตย
นายเปื่อนชาไปล้างอ่ะยืนมอง เอาพี่เมา
เอาเลย นี่แน่
เล่นกีตาร์ไปเลยมึงเก็บหน้าไปกีตาร์ไป
เว้วิ่งเลย
ตังเขาไม่ทำอะไรตังเขาก็โกนเขานู่น เม็ดเหลี่ยม
เอาพี่เมา เราไปตุ้มหัวได้เลย จุกกันมั้งไงพี่
ว่าอย่าไปว่างัวอีโดมามึง
ว่ามึงช่วยตาปลักไป
เออปลักอะไรมันก็ก่อน แล้วมาสีเดิมเนี่ยหล่นมาตรงนี้มา
ไม่ไกลตามเลย
สถานการณ์ตึงเครียดต้องไว้เลยควัน
อันโลเร็วกว่ายิงนวดเข้าหลุงล่างนั้น ปึ้ง
คือแต่ว่ากว่าเจ้าคนนี้ซึ่งเลี้ยงว่านะว่าจูงว่าบ้านเมื่อน่ะไอ้โกจนนั้นนะ กูนี่บนนี้ต้องคนนี้ไม่โต้กันแน่
แต่ถ้าไปเรียนที่โคกเดียวดีแล้ว เงียบ
เลี้ยงตัวเดียวนะทุกคนนะ
ไม่ทีนี้ มันเขียนดาบ
นี่นะ
ดาบ
อยู่กูต้องกูว่าอยู่บอลอย่างเดียวนะ
เยี่ยเยี่ย
ฮะ ไม่รู้
เจ๊ตั้งตัว
หยิบซ้
20 บาท
นี่หยิบได้ไหม
เออ
โอ้ย อย่างรอที่หมดมึง
อย่างโดนอ่ะดีตึ๊บเป้าไม้มึงเลย
ไม่ต้องงานเลย
ไม่ต้องงานเลย
สักอัน ยะบาดใจกันนิดนึงแล้ว
ไม่รู้นี่ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้ว
หนูตอนนี้เล่นยินไหมไอ้เรา
เอ้ยหยิบมากก็ได้แต่ต้องเล่ๆกิ๊กกันได้
นักยิ
เพราะมันยังเลื่อนไม่กี่วันกัน บองแตกบองกวกมันแหละนู่น
เงินนู่นไอ้นี่ไม่ทำอะไรยิงไง
บองฝกมัน
แหละ
บองกวกจ้าเนี่ย
จนตังเขาเป็น ไม่ต้องไว้ไปเตงอะไรมันปลามีเดียว
แหละบองเปียกมาเลย
กูจะลงถึงมาเลยอ่ะ กูดูว่างมึงมาเลย
ถึงมาได้มั้งไงอย่างนาทีเก้าเลย บองจำมาเลยกลางนี่เปียกไหม
ไม่รู้
ไม่ดิไอ้ก็มึงบองนี่เปียกไอ้บองมีตาโทบอง
อ้วกแหละ ปีมก็มึง
ไล่ตั้งกันปากเลย
ตาย อีบ้าที่อ้วกเลยตาย
ได้มากกว่านี้นะ เด็กปอกเด็กโป่งกัน ลูกเด็ด
อ้วกไว้ยังนี่ พิม อีบ้าเลย มึงเอากี่เลือกกี่นาที
เอานัวมาเดี๋ยวมาให้กูนะ
ก็รู้กันนะกู
ลงน้ำเดียวตา
อีก
ลงแล้ว ลงแล้ว
ฮะ
กวาดในน้ำเลย
ลงแล้ว ลงแล้ว ลงน้ำแล้ว
เรียกว่ากันในเรือที่ 99 อยู่
นี่อีบ้าเลย เอากี่นาที
ความเสียที่หัว
นี่ได้ นี่น้องพี่
ฮะ
เล่ประกวดตักตี้
ได้เนื้อแล้วไหมอ่ะ
มันยังเหลือไม่กี่วันเลย จนวันที่ 19
ไอ้ปืนเนี้ยมันจำ มันจนตั้งเนี่ยมัน
มันจะ
สไตล์กล่าวเปลือน
เฮ้ย ขึ้นเป้าหมายเลยเว้ย แล้วไปยิงตายแล้ววันนี้
ทำงานตายอยู่นี่ รู้ทำคนเดียวเว้ย กวนคุณก็แล้วมันทำไม่ได้
ว่าไอ้มันเดินว่าหนากาตัวรับมันเดินว่าอีกก็มัน มอดว่าเดินว่าอย่างไรหนากาผม ตั้งเขาก็เปลี่ยน
ตัดใจกู
ไปกวาดเลย
เหี้ยเดียวกว่า
อีบุ๊ก
ยินได้
มันยินได้เลยว่ะ เดี๋ยวเอาวันมันด้วย
นั่นไง เอาวันมันหน่อย
วันมันเหลือหน่อย ถึงมันไม่ใช่เต็ม ไม่ว่างได้ไม่กี่วันที่วันนั้นเว้ย มันไม่เต็มแรงแต่ใดที่กันเลย ว่างวันก่อนดีก็ ก่อนก็เราจนจะตูนวันนั้น ว่างก็ไม่ได้เข้ารอบที่ ยิ่งว่างใหญ่ได้กี่วันที่เนี่ย
แก้วได้พี่ ได้ อยากอะ
เอาได้เหรอ
ได้มั้ยเนาะ
เอาว่างว่าถุงหมด
ว่างมันไม่ได้โหลด แต่มันโหลด
เอา เอา พอยำ